สวัสดีค่ะ ปัญหาที่สำคัญและพบบ่อยในผู้สูงอายุนะคะ ก็คือปัญหาหกล้มนะคะ จากสถิติที่ผ่านมาพบว่าหากมีอายุเกิน 60 ปีขึ้นไปนะคะ จะมีอุบัติการณ์การหกล้มเป็น 30% แปลว่าถ้ามีผู้สูงอายุ 10 คนนะคะ จะมีผู้สูงอายุจำนวน 3 คนที่เกิดการหกล้มนะคะ ถ้าหากอายุเกิน 80 ปีขึ้นไป อุบัติการณ์การหกล้มก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะคะผลกระทบของการหกล้มนั้นมีหลากหลายมากเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่การบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยนะคะ จนถึงกระดูกหัก สมองกระทบกระเทือนนะคะ และถ้ากรณีที่รุนแรงมาก ก็อาจจะทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตได้ค่ะ สำหรับสาเหตุของการหกล้มนะคะ ก็มักจะเกิดจาก 2 ปัจจัยหลักๆนะคะ 1 ก็คือปัจจัยภายในหรือว่าปัจจัยที่เกิดจากตนเองนะคะ แล้วก็ 2 คือปัจจัยภายนอกก็คือปัจจัยที่เกิดจากสิ่งแวดล้อมนะคะ ปัจจัยที่แก้ได้ง่ายที่สุดก็คือปัจจัยที่มาจากตนเองนะคะ ซึ่งมักเกิดจากความสามารถในการทรงตัวบกพร่องนะคะ ความบกพร่องของสายตาเมื่ออายุเพิ่มมากขึ้น การรับความรู้สึกบกพร่องโดยเฉพาะส่วนบริเวณขาหรือว่าเท้านะคะสำหรับวิธีการประเมินตัวเองนะคะ ก็สามารถประเมินได้อย่างง่ายๆนะคะ 4 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ เริ่มจากประเมินจากขั้นง่ายแล้วก็ไปยากขึ้นตามลำดับค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองประเมินความเสี่ยงต่อการหกล้มกันเลยนะคะ มีทั้งหมด 4 ท่านะคะ เริ่มจากท่าที่ง่ายที่สุดคือท่าที่ 1 นะคะ ท่าที่ 1 เป็นท่ายืนเท้าชิดนะคะ โดยให้เอาเท้าทั้งสองข้างนะคะ มาวางแนบชิดกันนะคะ ตั้งแต่ ปลายเท้าจนถึงส้นเท้าเลยนะคะ เราจะยืนท่านี้อยู่เป็นเวลาทั้งหมด 10 วินาทีนะคะ ถ้ายืนท่านี้ได้ครบ 10 วินาทีแล้ว เราก็จะไปท่าที่ยากขึ้นเป็นท่าที่ 2 นะคะ เป็นท่ายืนเหลื่อมเท้านะคะ ท่ายืนเหลื่อมเท้านี้นะคะ ก็จะเป็นท่าที่เอาหัวแม่โป้งของเท้าข้างใดข้างหนึ่งนะคะ วางแนบกับด้านข้างของเท้าอีกข้างหนึ่ง เช่นเดียวกันนะคะ ท่านี้เราก็จะทดสอบเป็นระยะเวลาทั้งหมด 10 วินาทีค่ะ ถ้ายืนครบ 10 วินาทีแล้วเราก็จะไปท่าที่ยากขึ้นนะคะ เป็นท่าที่ 3 นะคะ ท่าที่ 3 เป็นท่ายืนต่อเท้านะคะ โดยที่ให้เอาเท้าข้างใดข้างหนึ่งวางไว้ข้างหน้านะคะ ให้ส้นเท้าวางในแนวเดียวกับปลายเท้าของเท้าที่อยู่ด้านหลัง ให้ยืนแล้วเป็นแนวเส้นตรงนะคะ ยืนทั้งหมดเป็นเวลา 10 วินาทีค่ะ พอครบ 10 วินาทีแล้วนะคะ ท่าที่ยากที่สุดคือท่ายืนขาเดียวนะคะ ให้เลือกขาข้างใดข้างหนึ่งนะคะ ยืนบนขาข้างนั้นและยกเท้าอีกข้างหนึ่งลอยพ้นพื้นนะคะ ยืนเป็นเวลาทั้งหมด 10 วินาทีเช่นเดียวกันค่ะ นะคะถ้าครบ10วินาทีแล้วสามารถเอาขาลงได้นะคะถ้ามีท่าใดท่าหนึ่งที่ไม่สามารถทำได้ถึง10วินาทีแปลว่าท่านมีความเสี่ยงต่อการหกล้มแล้วนะคะ วิธีป้องกันการหกล้มที่ได้ผลดีที่สุดนะคะก็คือการออกกำลังกายและการออกกำลังกายเพื่อป้องกันการหกล้มนะคะก็ได้แก่การออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความสามารถในการทรงตัวการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะคะโดยที่เราควรออกกำลังกายอย่างน้อยอาทิตย์ละ3ครั้งนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มสู่ท่าออกกำลังกายกันเลยค่ะ ท่าที่1ท่ายืนย่อยืดให้หาโต๊ะหรือเก้าอี้มาเพื่อเป็นตัวเกาะพยุงนะคะหลังจากนั้นยืนกางขาให้ความกว้างของขาเท่ากับช่วงไหล่ แล้วใช้มือนะคะเกาะโต๊ะหรือเก้าอี้เพื่อช่วยพยุงตัว หลังจากนั้นย่อเข่าลงทิ้งน้ำหนักลงด้านหลัง พยายามให้เข่างอได้ไม่เกินปลายเท้าทำ10ครั้ง3รอบซึ่งเราจะโชว์ให้ดู3รอบนะคะ ท่าที่2ท่าเดินถอยหลัง เริ่มจากยืนจับราวนะคะถ้าที่บ้านไม่มีราวให้หาโต๊ะยาวๆไว้เป็นตัวเกาะพยุงก็ได้นะคะหลังจากนั้นให้เดินถอยหลัง19โดยที่หน้ายังมองตรงนะคะ เมื่อครบ19แล้วให้หมุนตัวกลับหลังหัน แล้วเดินถอยหลังอีก19ท่าที่3ท่าเดินรูปเลข8ให้เดินด้วยความเร็วปกติของตนเองเริ่มจากหมุนตัวตามเข็มนาฬิกา แล้วสลับมาหมุนตัวทวนเข็มนาฬิกา ท่าที่4ท่าเดินด้านข้าง เริ่มต้นจากยืนกางขา กว้างเท่าระดับช่วงไหล่ มือเท้าสะเอวเดินไปข้างขวา19เมื่อครบ19แล้วเดินไปด้านซ้ายอีก19ท่าที่5ท่ายืนต่อส้นเท้า เริ่มต้นจากยืนจับราวหรือโต๊ะหรือเก้าอี้แล้วให้ยืนต่อเท้าโดยเริ่มจากเอาเท้าข้างขวาวางด้านหน้าต่อเท้าด้านซ้ายเป็นเส้นตรงยืนในท่านี้เป็นระยะเวลา10วินาที เมื่อครบ 10 วินาทีแล้ว ให้สลับเอาเท้าด้านซ้าย วางด้านหน้าต่อเท้าด้านขวาเป็นเส้นตรง เป็นระยะเวลาอีก 10 วินาที ท่าที่ 6 ท่าเดินต่อส้นเท้า เริ่มจากยืนจับราว หลังจากนั้นให้เดินต่อส้นเท้าจำนวน 19 เมื่อครบ 19 แล้ว ให้หมุนตัวกลับหลังหัน แล้วเดินต่อส้นเท้าอีก 19 ท่าที่ 7 ท่าเดินบนส้นเท้า เริ่มจากยืนบนส้นเท้า มือจับราว แล้วเดินด้วยส้นเท้า 19 เมื่อครบ 19 แล้วให้หมุนตัวกลับหลังหัน เดินด้วยส้นเท้าอีก 19 ท่าที่ 8 ท่าเดินปลายเท้า เริ่มต้นจากยืนด้วยปลายเท้า มือจับราว แล้วเดินด้วยปลายเท้าจำนวน 19 เมื่อครบ 19 แล้ว หมุนตัวกลับหลังหัน เดินปลายเท้าต่ออีก 19 ท่าที่ 9 ท่าเดินต่อเท้าถอยหลัง เริ่มจากเดินถอยหลังต่อเท้า 19 เมื่อครบ 19 แล้ว ให้หมุนตัวกลับหลังหัน แล้วเดินต่อเท้าถอยหลังอีก 19 ท่าสุดท้ายเป็นท่าที่ 10 นะคะ ท่ายืนขาเดียว เริ่มจากยืนเกาะราว แล้วยืนบนขาข้างขวา ให้งอเข่าข้างซ้ายไปด้านหลัง โดยไม่ให้ชิดกับขาข้างที่ยืน พยายามทรงตัวอยู่ในท่านี้เป็นระยะเวลา 10 วินาที เมื่อครบแล้วให้สลับข้างยกขาอีกข้างหนึ่งขึ้นไปด้านหลัง ยืนทรงตัวในท่านี้เป็นเวลา 10 วินาที ค่ะนี่เป็น 10 ท่าออกกำลังกายตัวอย่างนะคะเพื่อเพิ่มความสามารถในการทรงตัวนะคะโดยเราควรออกกำลังกายท่าที่ให้ไปเมื่อกี้นะคะอย่างน้อยอาทิตย์ละ 3 ครั้งโดยรวมแล้วควรจะได้ประมาณทั้งหมด 50 ชั่วโมงถึงจะช่วยเรื่องลดอุบัติการณ์การหกล้มได้นะคะโดยขณะที่ออกกำลังกายหากเกิดอาการไม่พึงประสงค์เช่นเวียนศีรษะเจ็บแน่นหน้าอกนะคะควรปรึกษาแพทย์ทันทีนะคะการป้องกันการหกล้มเริ่มจากตัวเรานะคะก็คือให้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอโดยเฉพาะการออกกำลังกายที่เพิ่มความสามารถในการทรงตัวเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและก็เพิ่มความคล่องแคล่วในการเคลื่อนไหวค่ะ พบกันโอกาสถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ